วันนี้ผมก็จะมารีวิวโอเปอเรเตอร์ต่างๆนะฮะผมมาดูกันว่าความสามารถของพวกมันใช้ในสถานการณ์ไหนบ้างและแบบไหนดี เอาแหละมาเรามาดูกันเลยดีกว่า ตัวแรกของเราก็จะเป็น D-Wolf นะฮะผมตัวนี้จะเป็นตัวที่วิ่งเร็วที่สุดในเกมนะฮะผมแล้วก็เป็นตัวที่นิยมมากมา skill แรกของแกก็จะเป็นการปาระเบิดไป 3 ลูกนะฮะผมโดยที่มันสามารถทำความเสียหายโดยรอบได้ แล้วก็เด้งกับกำแพงได้ด้วยนะฮะผม และที่สำคัญนี่ฮะผมเขายังให้ทางด้านของ smoke มาตั้ง 2 อันเนี่ยถือว่าใช้คุ้มมาก และ ulti นะฮะผมเมื่อแกใช้แกก็จะตะโกนว่า Skeleton Suit นะฮะผมโอ้โหอย่างเบียวอ่ะ ตัวนี้ฮะผมเมื่อยิงฆ่าคนนะฮะผมก็จะลดชะลอทางด้านของ ulti ไปไม่พอนะฮะ เมื่อฆ่าเสร็จเลือดเราก็จะรีด้วยนะ โอ้โห ถือว่าเป็นตัวที่ไล่ฆ่ามันมากเลยนะครับผม ก็แหงแหละ วิ่งไปยิงสักแป๊บหนึ่งเลือดรีอะไรเงี้ยฮะผม และที่สำคัญนะฮะผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวเดียวที่สามารถสไลด์ได้นะครับผมแบบ <laughs> ตัวละครอื่นสไลด์ไม่ได้เลยฮะ ตัวนี้สไลด์ได้แค่ตัวเดียว แล้วมันปวดมากเลยครับผมดูสไลด์ไปสไลด์มาดูหมอตัวนี้ดีๆ มันหันปืนมาไม่ทันครับผมวิ่งไปปัดมือยิงสวนทีเดียวตายประมาณนี้เลยฮะ ตัวนี้ และตัวต่อมาก็จะเป็นตัวไวรอนนะฮะผมพระเอกของเรานั่นเองโดยที่มีคนเล่นมากที่สุดเลยนะตัวนี้ มาครับผมโดยที่ skill แรกของแกก็จะเป็น skill พุ่งนะฮะผมเมื่อฆ่าศัตรูเสร็จแล้ว skill ก็จะรีทันทีนะฮะตัวนี้ถือว่าดีมากเลยเนี่ยครับผมยิงไปปุ๊บ skill รีปั๊บเลย skill ที่ 2 ก็จะเป็นระเบิด stick นะฮะผมสามารถติดกับกำแพงติดกับรถแล้วก็ติดกับคนได้นะฮะผมแต่คุณคงทำให้เขาติดใจไม่ได้หรอกเพราะคุณมันกระจอกเกินไปนะฮะ skill ต่อมาก็เป็น passive นะฮะติดตัวรับ damage จากที่สูงได้ดี ถ้าบวกกับ skill ที่ 2 ก็นั่นแหละครับผมกระโดดจากที่สูงว่องไว skill ulti นะฮะผมเมื่อเรายิงไปแล้วสร้างความเสียหายโดยรอบไม่พอทำให้ติด stun อย่างนานนะฮะผมแม่งกว่ากูจะลุกได้แต่ละทีโดนยิงตายเป็นว่าเล่นเลยนะฮะผมตัวนี้ แถมมีแอนิเมชันตอนเราโดนด้วยนะเนี่ย จังหวะนี้ตุ้มโหหน้ามืดตามัวกันเลยทีเดียว เตรียมตายได้เลยนะฮะผมถ้ามีศัตรูอยู่ใกล้ๆมาต่อกันนะฮะผมน็อกซ์ตัวนี้ก็จะเป็นนินจาประจำค่ายของเรานั่นเอง โดยที่เขาสามารถปาดาวกระจายไปได้นะฮะผมเมื่อแตกแล้วโอ้โหสร้างความเสียหายโดยรอบก็ตัวนี้ถ้าคุณไม่แม่นนะ คุณสามารถกดล็อกเป้าได้แล้วก็ปาไปประมาณนี้ครับผมมันก็จะตามไปอัตโนมัติเลย สร้างความเสียหายไม่พอทำให้ slow ด้วย ตัวนี้บอกเลยว่าตาบอดอย่างนานนะฮะผมถ้าได้โดนนะ ตัวนี้อันตรายมากเลยนะครับผมแบบมืดมืดแม่งโคตรนานอ่ะดู 1 2 3 4 5ไอ้เหี้ย นับเร็วๆแม่งอย่างนานกูโดนยิงตายก่อนแล้วอ่ะ ต่อมาก็จะเป็น ulti นะ ตัว ulti นี้ก็พรางตัวครับ แล้วก็ทำให้ตัวละครเราวิ่งเร็วขึ้น ประมาณนี้ครับผม เอานี่เผื่อไม่เห็นภาพเห็นไหมมันจะเห็นจุดล่าสุดของเราส่วนเราก็ไปนู่นแล้วประมาณนี้เลยฮะผม skill ตัวนี้ ตัวต่อมาก็จะเป็น Stinger นะฮะผมหรือคนทั่วไปก็จะเรียกว่าหมอชายนั่นเองนี่ตัว skill แรกของแกก็คือสามารถ heal ให้เพื่อนได้ แล้วก็สามารถ heal ให้ตัวเองได้ด้วยเช่นกันนะฮะผม ไม่ว่าจะไกลขนาดไหน แกก็สามารถฮิวได้นั่นเอง ส่วนทางด้าน skill ที่ 2 ก็จะเป็นตัวของโดรนควันนะฮะผมเรากดค้างได้นะ กดโจมตีค้างแล้วก็ปาดให้มันเป็นรูปกำแพงแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะฮะ มาถึงอันที่โกงที่สุดของเฮียแกแล้วคือปาควันของแกไปแล้วก็กดฮิวให้เพื่อนครับผม ควันมันจะกลายเป็นหมอกฮิวนะฮะ โดยที่คนที่อยู่โดยรอบก็จะได้รับการฮิวเข้าไปด้วยประมาณนี้เลย แล้วก็ skill ทั่วไปนะครับผมชุบคนเร็วขึ้น 1 วิประมาณนั้นแหละ มาต่อกันเลยนั่นก็คือหมอหญิงของเรานั่นเอง Toxic นะฮะผม โดยชีนั้นก็จะเป็นสาย buff นะ โดยที่ skill แรกของชีนั่นก็คือนี่ครับผมสามารถเพิ่มอะดรีนาลีนได้นะ ซึ่งโกงมากเลยนะฮะ สามารถยก ปืนได้นิ่งขึ้น ยิ่งคุณค่านะฮะผมเมื่อได้รับ buff นี้ก็จะดีขึ้นเข้าไปอีก แน่นอนว่าคนที่ใช้นี่โหดมาก skill ที่ 2 ระเบิดควันนะฮะ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมเมื่อเราเข้าไปในควัน การมองของเราก็จะเห็นมากกว่าคนอื่นๆ นั่นเองถ้าเล่นตัวนี้ มาต่อ skill ulti นะฮะผมโดยทางด้าน ulti นั้นก็สามารถทำให้เราแบบโดนแล้วบังตาได้ไม่พอแม่งตัดเลือดกูด้วย ถือว่าโกงมากนะฮะผมเหมาะสำหรับกันแล้วก็เปิด fight นั่นเอง แน่นอนว่าตัวนี้ชุบได้ครับผม แล้วก็ passive ใน Operator ก็คือสามารถฮิวไวได้ครับผมใช้อุปกรณ์ได้เร็วกว่าชาวบ้านนั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นพี่โลนซ่าของเราเชฟเพิร์ดนั่นเองนะฮะผมตัวนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่ของแท้งนะ skill แรกก็จะเป็นการวางกับดักนะฮะผมอันนี้ก็จะเป็นระเบิดที่ดักได้แรงมากเลย ถ้ามีตัวไหนผ่านก็ตู้มนะฮะ เกิดเป็นโกโก้ครันช์แล้วก็สามารถกันระเบิดได้ดีกว่าชาวบ้านนั่นเองครับผม มาต่อที่ ulti กันเลย ต่อมาทางด้าน ulti ก็สามารถสอดแนมคนได้ไม่พอก็ทำให้ศัตรูที่เป็นหน่วยสอดแนมนั้น เครื่องระเบิดนะฮะผมพังได้เลย โอ้โห ตัวนี้ถือว่าโกงมากแถมยังปั๊มแต้มได้เยอะด้วยตัวเนี้ย ต่อมานะครับผมอูลูลูตัวนี้ก็จะอยู่ในสายแท้งนะตัวนี้ เราสามารถวางได้ 4 อัน 2 อันเนี่ยไอ skill แรกของเขานะฮะผม โดยที่วางได้ทุกที่เลยนะฮะผมวางไว้บนรถวางไว้บนเรือ แล้วแต่ที่จะวางเลยฮะผม เนี่ยฮะสามารถวางไว้ทุกที่เลยแล้วเราสามารถปรับได้นะ แบบปรับวาง แล้วก็นอนลงไปตามพื้นนะฮะผมเพื่อจะยิงประมาณนี้เลย ถือว่ามีประโยชน์มากเลยนะตัวนี้ ต่อมาก็จะเป็นระเบิดที่ดีที่สุดแล้วครับผมที่ผมเห็นนะระเบิดไฟ โอ้โห แบบกระจายเงี้ยระเบิดมันระเบิดแป๊บเดียวไงไอ้นี่มันเผาเรื่อยๆ แถมที่สำคัญนะฮะผมจะบุกก็ได้ จะกันก็ดีนะตัวเนี้ยมาต่อที่ ulti นะครับผมก็จะเป็นการปล่อยระเบิดนำวิถีนั่นเองโอ้โห ถ้าเล็งดีๆ นี่บอกเลยนะรถถังพังได้เลยนะ ถ้าโดนแต่ละทีอ่ะ แถมที่สำคัญเมื่อโดนแล้วมันก็จะปล่อยลูกเล็ก ๆ ออกมา4ลูกนะฮะผมกระจายรอบรอบตัวที่มันระเบิดนั่นเองนะฮะผม ตัวต่อมานะครับผมก็คือซินว่าพี่แท้งถึกของเรานั่นเองนะฮะผมโดยที่ผมใช้บ่อยมากเลยในโอเปอเรเตอร์โดยที่ skill ของแกก็จะมีการวางกับดักนะครับ โดยที่เมื่อศัตรูเดินเข้ามาก็จะสร้างความเสียหายเรื่อยๆนะ แล้วก็ skill hook นี่ก็สามารถดึงเพื่อนแล้วก็ดึงศัตรูได้นะครับผม จะดึงเพื่อนได้ก็เฉพาะตอนเพื่อนล้มนะฮะผมดึงมาชุบอะไรนี้ถือว่าโหดมาก แล้วต่อมาก็จะเป็น ulti นะฮะผมสามารถใช้ได้ตลอดเลยนะ จนกว่าเราจะยกเลิกหรือว่าเราเกราะพังนั่นเองนะฮะผม โดยที่มันเอาไว้คู่กับ skill ที่เป็น hook นะฮะดึงคนมาเงี้ยเราก็ทุบแม่งเลยตายคาที่ได้เลยครับผม ตัวนี้ถือว่าเป็นแท้งที่โหดมากเลย ผมชอบใช้ใน Operator มาก แต่ Warfare ก็ใช้ได้เหมือนกันนะฮะผม ถ้าคุณเล่นเป็นการพื้นที่หรือฝั่งบุกก็ ฝั่งผู้บัญชาการนะฮะผมมันมีโหมด Victory Unite อยู่นะฮะผมซึ่งผมทำไปแล้วแหละล่าสุดสามารถไปดูกันได้ ต่อมาก็จะเป็นลูน่านะฮะผมสาวสวยของเรานั่นเองนะ ตัวนี้ตัวดีมากเลยครับผมชอบเอาลงในทุกโหมดเลยโหมด Operator หรือจะเป็นโหมด Warfare skill แรกของนางก็จะเป็นช็อตไฟฟ้านะฮะผมตัวนี้ damage แรงมากเลยถ้าโดนสัก 4 ทีนี่คือดับเลยนะฮะผมแถมที่สำคัญยังเปลี่ยนเป็นลูกชิ่งได้ด้วยนะ ถ้าแบบโดนศัตรูก็คือจะติดกับศัตรูไปเลยนะฮะผม damage ก็จะลดลง แต่ว่าจะเป็นการเปิดตำแหน่งให้เราแทนนะฮะ skill ต่อมาจะเป็น passive ติดตัวที่มีประโยชน์มากนะฮะผมไม่ว่าเราจะยิงศัตรูจากควันหรืออะไรก็แล้วแต่นะ มันจะโชว์ให้เพื่อนด้วยแล้วก็โชว์ให้เราด้วย เราจะได้รู้ว่าศัตรูอยู่ไหนนั่นเองนะฮะผมเนี่ยไม่ว่าจะปาควันไปไกลขนาดไหน แถมที่สำคัญ ulti ก็เปิดสอดแนมเข้าไปอีกนะฮะผมเนี่ยเห็นได้ชัดเลยมันเห็นตัวคนเลยฮะ แต่ว่านะฮะผมธนูนี่ไม่เหมาะกับสำหรับการใช้ในอาคารนะฮะผม มันจะสแกนแค่ผ่านศัตรูไปนะ ประมาณนี้ เรามีตัวตรวจสอบนอกอาคารแล้วใช่ไหมเราก็ยังมีตรวจสอบในอาคารนะฮะผมแม่สาวแฮกคอนั่นเอง โดยที่ skill แรกของนางนั่นก็คือปล่อยแฟลชกระแทกหน้าใส่คุณนะฮะผมโอ้โหแบบ ถ้าโดนนี่ก็คือจะยกมือมากันนะ เปิดจังหวะให้เราโจมตีได้นั่นเองนะฮะผม แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้าน skill ที่ 2 อันนี้ damage แรงมากฮะ ถ้าโดนทีเดียวก็คือมึงกลับไปคุยกับรากมะม่วงได้เลย และที่สำคัญครับ เมื่อเราปาไปถ้าไม่โดนศัตรูก็ไม่เป็นไรครับผม ถ้าอยู่ใกล้ๆ มันก็จะแบบยังไงอะ สร้างความเสียหายให้กับอุปกรณ์ได้ครับผม ตัวนี้ถือว่าดีมาก แล้วก็ติดตัวก็จะเป็นทางด้านของ ย่องเบาฮะ ในโหมดOperator ถือว่าดีมาก แต่ในโหมด Warfare ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ <laughs> ตัวของทาง ulti นะครับผมเลเซอร์ โดยที่คุณสังเกตสีเลเซอร์ให้ดีๆนะครับผม มันจะโชว์ว่าเป็นสีแดง ถ้าสีเหลืองกับสีเขียวแปลว่าอยู่ไกลๆนะฮะผม สามารถมองได้ชัดๆเลยเนี่ย แต่ว่ามันข้อเสียของมันก็คือมันไม่เหมือนกับไอตัวที่ใช้ธนูฮะผมก็คือมันดีกว่าครับมันเห็นคนเลย อันนี้มันเห็นเส้นๆเราต้องไปลุ้นอีกว่ามันจะไปนั่งตอนไหน หรือว่ามันจะอยู่ข้างในแล้วมันโผล่หัวออกมายิงเราก็ประมาณนี้ครับผม ก็จบไปแล้วกับการรีวิว Operator ใน Garena Delta Force นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมด้วย แล้วเจอกันเมื่อคลิปหน้าจะเป็นอะไร